สวัสดีค่ะทุกคน Sunlight Studio by Aim มาแล้วค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนเมื่อเพาะเมล็ดไปแล้วก็มักจะมีคำถามว่าเพาะแล้วสามารถนำไปแยกพอตได้เมื่อไหร่ หรือต้นขนาดไหนที่ควรนำไปแยกพอตนะคะ เพราะระบบปิดแล้วจะสามารถเป็นระบบเปิดได้เมื่อไหร่ ติดตามชมให้จบคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนค่ะ มาเริ่มเตรียมวัสดุที่ต้องใช้ในการแยกพอตกันเลยค่ะ น้ำเปล่า แคปเทนหรือยากันรา แล้วก็ บี วัน เป็นปุ๋ยน้ำนะคะ เพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็สามารถใช้ได้เลยนะ สำหรับอัตราส่วนแคปเทนข้างฉลากนะคะ เขาบอกไว้ว่า สามสิบถึงสี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เพราะฉะนั้นเมื่อเอ็มใช้ในน้ำปริมาณที่น้อย เอ็มก็จะผสมแคปเทนไปเพียงเล็กน้อยค่ะ สังเกตว่าน้ำเปลี่ยนเป็นสีเหมือนขุ่นๆเหมือนน้ำซาวข้าว แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สำหรับพวกปุ๋ยน้ำหรือ บี วัน เนี่ยข้างฉลากเขาเขียนไว้ว่า ห้า ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร อันนี้เอ็มใช้น้ำเพียงเล็กน้อย เอ็มก็จะทอนสูตรลงมานะคะ จะใส่เพียงเล็กน้อยเป็นแบบเจือจาง เมื่อผสมเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาพักไว้ก่อน สาเหตุที่เอ็มเลือกใช้ขวดมาเพราะว่าเราสามารถที่จะเขย่าผสมยาแบบนี้ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องสูดดมสารเคมีเข้าไปค่ะ รองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟ วันนี้เลือกใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ก่อนการนำมาใช้ทุกครั้ง เพื่อนๆควรจะล้างเอาเศษฝุ่นที่มากับหินภูเขาไฟออกก่อนนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยด้วยก็ดีค่ะ เพราะว่าเขาฟุ้งกระจาย ถ้าเราสูดดมเข้าไปนะคะ ในระยะยาวจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้ค่ะ เมล็ดที่เอ็มนำมาย้ายพอตในวันนี้มีอายุครบ หนึ่ง ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเอ็มจะใช้เป็นดินแคคตัสล้วนๆไปเลย โดยที่ไม่ใส่พีทมอสแล้วนะคะ ในพอตเดียวกันก็จะมีต้นที่โตแล้วกับต้นที่ยังไม่โต ต้นที่ยังไม่โตลองสังเกตดูดีๆ เขาอาจจะเกิดมาจากการที่ถูกตะไคร่กินนะคะ เขาก็จะยุบไปนั่นเอง มาเริ่มกันเลย เห็นแบบนี้แล้วบางคนอาจจะต้องเตรียมเก้าอี้ดีๆ แล้วก็ท่านั่งที่เหมาะสมในการแยกเมล็ดไว้ด้วยนะคะ ป้องกันไม่ให้ปวดหลังนะ นำมาล้างน้ำให้สะอาด เมล็ดไหนที่มีตะไคร่เกาะให้ใช้มือถูออกให้หมดนะคะ หรือใครจะมีแปรงขนนุ่มๆขัดออกก็ได้ นำมาล้างรากให้สะอาดด้วยนะคะ พยายามเอาพีทมอสออกให้ได้มากที่สุด พีทมอสถ้าเวลาเขาแห้งอะเขาจะจับตัวแข็งเป็นก้อน ทำให้รากเดินได้ไม่สะดวก นี่คือสภาพของเมล็ดเมื่อโดนตะไคร่กิน เขาจะเละแบบนี้เลย เป็นน้ำแบบนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยสอดส่องพอตของเราด้วย ถ้าพอตไหนที่มีตะไคร่เยอะๆ ก็ให้พ่นยากันรา ใช้วิธีการฉีดพ่นไปที่เมล็ดนะคะ จะทำให้ตะไคร่เนี่ยหลุดล่อนออกไปแล้วก็แห้งตายไปได้เองค่ะ ตรงโคนของเมล็ดนี้ถ้าสังเกตดีๆคือตะไคร่น้ำนะคะ ให้เรานำมาล้างให้สะอาดเลยนะ ต้นนี้ถ้าหากว่าเรามาเจอช้ากว่านี้แล้วโดนตะไคร่กินไปมากนะคะ เขาก็มีโอกาสที่จะยุบแล้วก็แตกแบบเจ้าต้นเมื่อกี้ได้เลยนะ อาจจะมีคนสงสัยว่าเรานำมาล้างรากเพื่ออะไร ลองกลับมาดูวัสดุเพาะเก่า บางครั้งอาจจะมีทั้งราแล้วก็ตะไคร่น้ำ พีทมอสที่เต็มไปด้วยตะไคร่ถือว่าค่อนข้างสกปรกไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเริ่มต้นย้ายพอตใหม่ก็ควรจะทำให้สะอาดที่สุด เมื่อสะอาดแล้วโรคต่างๆก็จะไม่ถามหานั่นเองค่ะ บางคนเขาก็จะถือโอกาสนี้ในการคัดด่างเลยนะคะ เม็ดไหนที่ด่างก็จะเอาไปแยกพอตรวมกันเป็นพอตด่างโดยเฉพาะ หรือเม็ดไหนเขียวก็อาจจะต้องคัดทิ้งไปสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเพาะออกมาได้ปริมาณที่เยอะๆ แต่สำหรับเอมนี้เอมจะเก็บไว้ทุกต้นเลยละกันนะคะพอตนี้ คำถามยอดนิยมเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดอีกคำถามหนึ่งก็คือเมื่อไหร่ที่เราควรจะนำเมล็ดมาแยก การแยกเมล็ดสามารถแยกได้เมื่อเขาเบียดกันนะคะ ถ้าผ่านไปสักหนึ่งเดือนเพื่อนๆมาเปิดเจอว่าเขาเบียดกันแน่นๆก็แยกให้กับเขา จะสังเกตเห็นได้เลยว่าเมล็ดที่ขึ้นเบียดกันเยอะๆบริเวณนั้นจะโตช้านะคะ ก็ให้เรานำเขาเนี่ยมาแยกออกนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่บริเวณว่างๆเป็นการจัดระเบียบใหม่ให้เขาด้วยก็ได้ เขาก็จะมีโอกาสโตทันเพื่อนได้ค่ะ สำหรับการเปลี่ยนพอตเลยเนี่ย เอ็มก็จะดูเอานะคะว่าพอตนั้นสกปรกมากไหม หรือบางทีถ้ามีการเกิดราขึ้นระหว่างการเพาะไปประมาณ สาม เดือนหรือ สี่ เดือน ก็จะใช้วิธีการพ่นยากันรานะคะ แต่การย้ายพอตหรือว่าเปลี่ยนพีทมอสให้เขาเลยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตามสไตล์เอ็มจะใช้ประมาณ ห้า เดือนถึง หก เดือนนะคะ ก็จะเปลี่ยนพีทมอสเซตใหม่ให้กับเขา แล้วก็เพาะระบบปิดต่อไปจนครบ หนึ่ง ปีค่ะ นำมาตัดแต่งรากได้เลยค่ะ โดยที่เมล็ดอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ หนึ่ง ปีเขาก็จะใหญ่ขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นเอ็มก็จะแยกเขาออกมาปลูกในดินปลูกแคคตัสเลย โดยที่จะไม่ใช้พีทมอสอีกแล้ว พอครบ หนึ่ง ปีแล้วเพื่อนๆสามารถตัดสินใจได้เลยว่าอยากจะเลี้ยงเขาในระบบเปิด หรือระบบกึ่งเปิดกึ่งปิด ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละคนค่ะ เมื่อทำความสะอาดตัดแต่งรากเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถนำมาปักลงไปในดินแคคตัสได้เลยค่ะ เวลาจัดเรียงเมล็ดเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราใช้เวลากับเขาค่อนข้างนานนะคะ เพราะฉะนั้นสารเคมีต่างๆที่เตรียมเอาไว้เอ็มจะใช้เป็นรายการหลังสุด เพื่อสุขภาพของเราเวลาปลูกด้วยนะ ระบบเปิดจะเหมาะกับคนที่มีเวลามารดน้ำดูแลไม่ให้เขาขาดน้ำ แต่ระบบกึ่งเปิดกึ่งปิดก็เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือมีจำนวนเยอะๆนะคะ กึ่งเปิดกึ่งปิดเขาก็จะช่วยควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นได้ดีค่ะ ซึ่งเจ้ายิมโนต้นเล็กๆนี้ก็ยังต้องการความชื้นที่มากอยู่ เมื่อจัดเรียงเมล็ดเรียบร้อยแล้วก็ใส่ออสโมโค้ทลงไปเป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ โรยสตารเกิ้ลจีป้องกันเพลี้ยแมลง ขั้นตอนต่างๆเหล่านี้ควรใช้ช้อนตักไม่ควรใช้มือสัมผัสกับสารเคมีโดยตรงนะคะ วัสดุโรยหน้ากระถางสามารถใช้ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทรายหยาบ ดินญี่ปุ่น วันนี้เอ็มเลือกใช้เป็นป๊อปเปอร์เม็ดดินเผาค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเอายากันราแล้วก็ บี วัน ที่เราผสมไว้มารดให้ดินชุ่มชื้นได้เลยค่ะ ต่อจากนี้ไปใครจะเพาะระบบเปิดก็ได้ แต่ต้องหมั่นมารดน้ำให้กับเขานะคะ อย่าปล่อยให้พอตแห้งนะ สำหรับเอมเลือกวิธีกึ่งเปิดกึ่งปิดนั่นก็คือฝาเขาจะมีรูระบายแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ นำพอตไปวางพักไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งอาทิตย์ หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับให้เขาได้รับแสงแดดที่มากขึ้น อาจจะเป็นแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ได้ค่ะ สังเกตจากฝาถ้าไอน้ำแบบนี้หายไป แปลว่าพอตเขาเริ่มแห้ง ก็ให้นำน้ำมาโชยให้กับเขาด้วยนะคะ และนี่คืออีกพอตหนึ่งที่เอ็มนำมาแยก เมล็ดชุดนี้มีอายุครบหนึ่งปีแล้ว แต่ถ้าสังเกตจากภาพในวงกลมเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาอยู่กันอย่างเบียดมากเลย ถ้าเรานำมาแยกเมล็ดแบบนี้ จะทำให้เขามีโอกาสโตไวขึ้น เพราะได้รับสารอาหารที่ดีค่ะ ผ่านไปหนึ่งเดือน พอตที่เรานำมาแยกก็ดูอวบอิ่มแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลย เอ็มย้ายที่ให้กับเขานะคะ มาอยู่บนโต๊ะ แล้วก็ได้รับแสงแดดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปย้ายพอตเมล็ดวันนี้ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Sunlight Studio by Aim.